<laughs> เล็กเล็กเล็กได้ไหม โอ๊ย เริ่มเลย เริ่มแล้ว อ่ะ เอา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  เอาเอา What? เสียเปรียบมากเลยยังไม่ได้ว่างทาเดี๋ยวเจอกู
มีแป้ง ใครมีแป้งปะแป้งแล้วว้าวว้าว แป้งเอาแป้ง เอาแป้งเอาแป้ง เอาแป้ง
อยากจะอยู่ข้างล่างแต่ว่าต้องคืนดอก สนุกมากนะครับวันนี้วันแรกเปิดปอเลยนะครับ
แล้วก็เรียกข้างล่าง
เอาสิได้ขึ้นห้านมาเนี่ย รอก่อน
เริ่มแล้วนะคะ
เริ่มแล้วสงกรานต์เริ่มแล้ว ชุบแป้งทอดจ้า เอมิอีโชคมาหันเปลี่ยนน้ำมู อีโชคมาหันเปลี่ยนน้ำมู ออกไปเลยก็ได้ออกไปเลยก็ได้ พร้อมแล้วนะครับสงกรานต์ปีนี้ ไปแล้วพี่น้อง
ขอบคุณและสวัสดีครับ
เขาบ่ทายหรอกเขาบ่ทายหรอกเขาลงไปเบิดแล้ว ถ่ายคลิปก็พอละ โอ้ย เอาน้ำ น้ำมันคือพร้อมชุบแป้งดินี่ น้ำมันนี่คือพร้อมชุบแป้ง
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายเออถ่าย
ไม่เขาไม่ถ่ายแล้วมันไม่จุ่มกันสักทีอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกก็ได้
แตกยุ่มแล้วอ่ะ
เออมันแตก
ไม่ตอนแรกจะรวมแล้วเมื่อกี้ข้างบนอ่ะจะว่าถ่ายว่า day หนึ่ง day สอง day สามไง ยังก็อยากอม สภาพหลังลงงาจากห้านแต่ละคน
ทุกคนทุกคนแค่นี้ผมไม่ได้จะบอก สามวันนี้ผมมาเต้นแข่งกับคุณตันณัฐพลครับตอนเต้นลาแล้วมาดูซิว่าใครเต้นแล้วกัน
จัดไป
เจอเลย
challenge เหรอ ตามเต็มที่ทุกสัตว์เทศกาลลีเนาะ
แมน สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่น้องครับสวัสดีปีใหม่ไทยขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปครับพี่น้องครับสุขสันต์ happy สงกรานต์อ่าสองพันยี่สิบห้าครับ
เออ เบิ้งนี่
ถ่ายรูปกลุ่ม
ไม่ไม่กลุ่มมันแตกไปแล้วแตกสามนโมออกไปแล้ว น้องแก้มเปลี่ยนสุดไปสิบ่ได้ทาย
นี่นะ นี่นะ
บ่หนี
บอ บอเปา
ฮะ
มึงด่ากู
<laughs>
ไม่เดี๋ยวพี่เอาไปซักให้
ซักอะไร
ซินดี้ ซินดี้
มันสีตกนะเนี่ยผ้าเนี้ย
ซินดี้ โทรศัพท์มาถ่ายรูปให้ก่อน ไพ่นี่ ไพ่นี่
ใครนี่
ไพ่นี่
ใครนี่ใคร
นี่
อุ้ยใครเนี่ยใครไม่รู้จัก
ใครใครใครเป็นมึงมึงเป็นใครเนี่ย ใครอ่ะเองเตงใคร
โอ้ยโทรศัพท์
เกิดอะไรขึ้นแค่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาไปบ้านสภาพนี้เลยได้ปะ
แค่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กูจะไปบ้านสภาพนี้ละ
โอ้พี่เปา
โอ๊ยเจ้าของไม่ได้เหตุงานแหม มาเขียวมูอยู่
ความลายเก็บแล้วของในเต็นท์เก็บหมดแล้ว
ตู้กับแก้วกูก็เก็บแล้วเบิร์ดละนี้บ่มีอย่างละนี้นี่กูเอาโตขอขอขึ้นรถเลยนี่ เออ
โอ้ยใต้ลาได้ติปตั้งพัน
รถแห่ รถแห่บ่ายสองถึงสิบเอ็ด สิบเจ็ดนาฬิกา
รถกระบะมาเลยบ่ายโมง บอจะขับไปนอนบ่ายบ่าย
วัดสิบห้าค่อยไปเล่นในเมือง
บายบาย
เฮ้ยยังฝนตกว่ะสู
มาถ่ายถวยถวยถวย
พูดกับว่า
มาถ่ายรูปเร็วๆ
ไปฮอดประมาณบ่ายบ่าย
บอส
ไป
มาถ่ายรูปให้หน่อย
มีใครอยู่ข้างในไหม
แชร์แชร์วิดีโอถ่ายรูปเป็นวิดีโอ มามาถ่ายรูปกันเร็วๆมาถ่ายรูป
อีกคนว่าเพื่อน โอ้จ๋ายังกว่าที่
มามาซ้ำเอามีซ้ำนี่กับไทยซ้ำนี่ล่ะมามามา
หันหน้าไป มาหันหน้าเร็วๆมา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 
ตานตานตานมาถ่ายรูปแม่ตานแล้ว เอาถือหน่อยนะ เอาถือไปถ่ายถ่ายเห็นไหนนะ
ไอ้คำแก่มันเป็นงู
คือกันเลย ไหนครบยัง
นี่หนังซื้อๆนะผมก็ต้องยิ้ม
บ่ต้องยิ้มบ่ต้องยิ้มเด้อ ห้ามยิ้ม
หน่อยนึง
เดี๋ยวมาอีกมาหน่อยมาอีก
อันยืนยืนนิ่งๆพนมมือหน้า
มาค่ะมาเร็วแม่
พี่มอสพี่มอสเอาใหม่เอาใหม่
ตาย ยืนหน้านิ่งๆพนมมือ
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
นอนนอนนอนมาเร็วๆนอนมาไปมาเร็วๆไป
มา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 
พี่ฝ่ายแม่ กันเร็วๆมันโอ้ยมันบ่ได้เกี่ยว
แม่มาแม่
มา
มาเร็วๆ
ไอ้ขวัญ มาเร็วๆห้ามยิ้มนะ
อัน
อย่ายิ้ม
ยืนนิ่งๆพนมมือพนมมือแล้วนะตาย
โป๊ะเร็วๆเลย
มาบอส
หามาไล่แสนอยู่
เอาวางไว้ก่อนก็ได้
มาไล่ออกก็ได้มันผมเคลื่อนมัว เออเมื่อไรคุณจะยืมบ่ได้ยี่สิบบาทเนอะ
นอนเลยลูกนอนเลย
นิ่งๆทำยิ้มพนมมือกดท้ายน้ำแน่พลกดท้ายสีขาวสีขาวสีขาวเออ ถึงหายถึงดากัน เข้ากับว่าได้ อากินนี่
เช้านี้เต้ยลานะครับ
กันไหม เจอกันใหม่ที่บ้านพี่เปานะครับ ตอนเย็นนะครับ
รถแห่จ้างรถแห่แล้วเหรอ
รถแห่บ่ายสองถึงสิบเจ็ดนาฬิกาตอนเย็นหมอลำวงใหญ่ที่บ้านพี่เปานะครับเรียนเชิญนะครับ ข้างวัดเลย บ๊ายบายเตง